ดีๆทั่วไทยในช่วงนี้ค่ะดีดีพาคุณผู้ชมไปดูไอเดียเจ๋งๆของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำสนามกีฬาแห่งหนึ่งนะคะที่จังหวัดชลบุรีค่ะเขานำวัชพืชไร้ค่าอย่างหญ้าที่ขึ้นอยู่ตามริมถนนนี่แหละค่ะคุณผู้ชมมาเรียงร้อยให้เป็นรังนกที่สวยงามเหมือนจริงมากๆนะคะกลายเป็นอาชีพที่ลงทุนน้อยแต่สร้างรายได้อย่างงามเลยทีเดียวค่ะ มาแล้วค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะนี่คือรังนกรังใหญ่นะคะก็แขวนติดปลายกิ่งไม้แบบนี้มีหลากหลายรูปแบบนะที่เราเห็นอยู่เนี่ยรังสรรค์มาจากวัชพืชไร้ค่าอย่างหญ้านะคะที่ขึ้นอยู่ตามริมถนนนี่นะคะฝีมือการประดิษฐ์ คือนายชำนาญสุรบุตรนะคะนี่เป็นเจ้าของแนวคิดนะพี่ชำนาญนี่นะคะเล่าให้ฟังว่าตัวเองเนี่ยเป็นศิลปินครูพื้นบ้านเนาะแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของสนามกีฬาเทศบาลตำบลตะเคียนเตี้ย โดยก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมเคยขับรถไปแถวแถวจังหวัดจันทบุรีเนาะแล้วก็ไปเห็นว่ามีรังนกขายแต่ว่าเป็นรังนกแท้ จึงกลับมาทดลองทำรังนกดูเองแล้วก็ใช้หญ้าที่หามาจากข้างถนนนี่แหละเอามาลองทำลองผิดลองถูกอยู่หลายครั้งนะคะในที่สุดก็ประสบความสำเร็จค่ะซึ่งหญ้าที่นำมาสานเป็นรังนกคุณผู้ชมคะจะต้องนำมาตากแห้ง เสร็จแล้วก็เอาไปแช่น้ำเพื่อให้มันมีความเหนียวแล้วจึงนำมาถักเป็นรังนก ส่วนที่เป็นรูปทรงรังแบบต่างๆเนี่ยก็มาจากการใช้ลวดนี่แหละค่ะคุณผู้ชมมาขดขึ้นโครงแล้วก็นำหญ้ามาถักเรียงร้อยจนครบทั้งรัง เสร็จแล้วก็ถึงขั้นตอนของการพ่นสีแลกเกอร์นะเพื่อให้ทนต่อแสงแดดแล้วก็ฝนนี่นี่กำลังฉีดพ่นไปแบบนี้เลยคือแต่ละอันนะคะคุณผู้ชมคุณพี่ชำนาญเนี่ยจะใช้เวลาประมาณสัก สองถึงสาม วันเนาะในการทำเพราะว่าจะใช้เวลาว่างจากงานประจำมาทำนะคะอย่างที่บอกไปนี่เป็นอาชีพเสริมทำเสร็จแล้วเนี่ยก็จะนำมาแขวนไว้ตามต้นไม้ตามปลายกิ่งไม้ต่างๆข้างๆสนามกีฬานี่แหละค่ะก็จะมีคนที่มาออกกำลังกายเนี่ยมาชมแล้วก็ชอบขอซื้อนะคะแล้วก็ตอนนี้นะ ออเดอร์เข้ามาจุกๆจริงๆนะทำกันแทบไม่ทันค่ะส่วนราคามาดูกันสักหน่อยนะเริ่มต้นตั้งแต่สองร้อยไปจนถึงสี่ร้อยบาทค่ะ ลูกค้าส่วนใหญ่นะก็มักจะซื้อนำไปประดับตกแต่งตามบ้านหรือไม่ก็ตามร้านค้าต่างๆนะคะเห็นแบบนี้แล้วใครสนใจอยากจะสั่งซื้อรังนกฝีมือของคุณพี่ชำนาญสุรบุตรนะคะติดต่อไปได้เลยทาง Facebook ที่ทีมงานของเราขึ้นบนหน้าจอณขณะนี้สะกดแบบนี้เลยค่ะชำนาญสุรบุตรนะคะหรือจะมาซื้อหรือไม่ก็เดินทางมาชมที่สนามกีฬาเทศบาลตำบล ตะเคียนเตี้ยอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีก็ได้นะคะ ความเชื่อเกี่ยวกับรังนกคุณผู้ชมค่ะโดยเฉพาะรังนกกระจาบนี้นะคะผู้คนเนี่ยมักนิยมนำมาแขวนไว้ตามบ้าน ถือเป็นการเพิ่มวาสนา ส่งเสริมบารมีให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะนี่ก็เป็นความเชื่อของชาวไทยที่มีต่อรังนกนั่นเองนะคะใครสนใจก็ติดต่อไปได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ